บ่ไป
เจ้าหิ้วพี่ค่อยไปเด้อลุง
เออ มันหมานมันอันนั้นเด้เพิ่นบ่ได้ลงหลายปี
บ่ตัวจักเช่นเวน
สาม
แม่น
อยากเอาไปเอาเอามาอันจ้ะ
เอาหมานเสียแหละ กะสุป้า
อันคือบ่เอาอัน มันมันมันซักบ่ได้บ่ลุงบวง
มันอยากเป็นหิด่านหิน
สามเส้น
เพิ่นกำลังเอ็ดทาง
อันยายสั้นเจ้าอยู่วังไหน
พอดีเลยนี่นี่เลย
เออ
แล้วลงมานี่นี่
โอ้ติดไปน้ำเดียวนะ
ให้ว่างนะสิเลิกแต่ว่าลุงว่วงลงไปเบิ่งดูฮะมันสะดุ้งสิบลิบบ่
มันบ่เรียบมึง
นี่นี่คือบริบ
อันขายบัตรสิบ่อีนาง
บ่เดี๋ยวให้อันเขายังไปแลกเงินอยู่
อันนี้นะเพียงเอวนี่
เอออันยับยับเจ้าไปลงทางทางดูดูลองดู
เขายังไปแลกเงินน้อยอยู่ยาย
เออป้อนลงให้แล้วเช็ดเอาเองเฮาเฮาจะให้เจ้ายับห้างลงไปอีกจังหน่อย
โอ้
เออว่าให้แล้วเฮาสิซักเอาเองอันนะ
บ่เห็น มันแต่เทแต่ป่าทางนั้นนะยายเอ้ย
เออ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 อันข้างทางนี้เด้ข้างทางสะดุ้งนี่เด้ลุงบวงนี่มานี่เลาะมานี่
บ่ต้องลงเลิกดอกแถวนี้นะ
บ่แล้วเฮาย่างเบิ่งซื่อๆยันมันเลิกมันตื้น เออ พอ พอดีเนาะ
โอ้คนหลายหลายพี่น้อง
มาบ่ยับมาบ่อยู่บ่
เออยับลงไปอีกเขาลงได้อยู่ขน้ำซ้ำนะ
อยู่บ้านใดยาย
ดูคำพีร์ล่ะ
บ้านอยู่ไกลเด้
บริกายอยู่ซ้ำนี่ค่ะ
ฮะ ใจมากเนอยาย
เออนี่
ป้าอยู่บ้านคำภีบ่
เอออยู่วังนั้นแหละเฮาก็สิ
ป้านี่เจ้าก็ถิ่มไปพูดเลย
เออเฮาสิทิ่มมาอย่างหาโตพี่
โอ้ยผมเพิ่นกำลังลง
เออ
ย่อมันคักมันคักละย่อนอยาย มันคักละย่อ มันคักแต่ได้พี่น้องเอ้ยมาหนองบ้านพิมานถานี่
บ้านเป็นวัดสมงนั่นน่ะ
อันมันเป็นขั้นเพิ่นเอ็ดเป็นสองตอนวันนี้เพิ่นก็สิลอกให้เป็นตอนเดียวบัดนี้นะจ้ายาวลงไปพุ่นแล้วพู้นอันสุดเขตวัดพุ่นแหล้วอืมกำลังเอ็ดห้างโอ้พี่น้องเพิ่นกำลังลังมาเด้อ มาเบิ่งมาส้มนำกันเด้อพี่น้อง มาส่ำนี้ก็ยังทันอยู่เด้อหากันจักโมงนี่เจ็ดโมงยังบ่ถึงแปดโมงป่าบอนดีดีพี่น้อง
กระถินมาหายายชมนี่ก็ได้นี่
อ่าพบพ้อกันว่าเพิ่นย่อเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นย่อลินๆได้นี่นะ <laughs> ย่อเล่นๆได้นี่
กินเหรออ้าบอกว่าเหงื่อ
เออย่อเล่นๆย่อเบิ่งหะเนาะมันคัก มันหึงๆจังได้ตึก
ย่อหลายป่าไปเมื่อละตู่
อย่าลิ้นน้ำหลายปลาสิเล่นออกไป
โอ้ยยายไปถึงกลางจะดุงเลยจักซ้อยาย
แม่
แปดซ้อพอดีย่อเนาะ
เอาใส่แม่ขามันแล้วก็เหยียบใส่รู้เลย
มันเฮ็ดถ้อยเดียวแน่
ฮะ
อืมแปดซ้อพอดีย่อ
ใส่เลยแม่แม่หยังบาทนี่
บ่แม่ต้นบ่
เอามาเอามาใส่นี่
อ่อนคาเข่งนี่
เห็นโบโย่น่ะมันคักน่ะปากกา
โอ้ยปลาอันแม่ว่าเอิ้นหยังปลาสลิดขาวหั้นนะปลาสลิดขาวกันหลาย
จ้า
พุ่นมันบ่อนใหญ่แต่ได้ใหญ่มันท้าทายใหญ่คือหยังเนี่ยนะ
ได้นะกว่าโอ้ยมาน้ำเขานะกว่ามันมา
หมานหมานหมาน
ไปว่านนี่บ่พอคำกิน
ไปบ้านใดบ้านนี้นะ
โอ้ยทางบ้านนาดีพู
โอ้
บริน้ำเลิกจนลงบ่ได้ได้ใช้สองหู
เจ้าจะพาขึ้นด้วยลงบ่วงเด้อเอาสะดุ้งอันนั่นให้ลงให้
สองหู
กำลังกลางจะดง
จะเส้นน่ะ
ไปถามมาแล้ว
ตอนอันนี้นุชซื้อมาให้อ่ะบอก
เอออยู่ซื้อมาให้
ดีไข่ไข่ก็ตื่นอยู่
ทางไหนหลายใจ
อยู่นี่ละอยู่นี่ละอยู่นี่ละ
หลายใจหลาย
อยู่นี้เฮาอยู่เลยย่อเลยว่าพื้นจะน้ำนี่เลยพอดี
ตาย ต้นเอาบ่ได้
อือหือ
ย่อนี่.